สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสั้นๆนี้ คุณเคยตื่นนอนมาตอนเช้าๆมีความรู้สึกไม่อยากไปทำงานหรือเปล่าครับ บรรยากาศที่มีฝนตกพรำๆรถก็ติดต้องลุยฝนผ่านการจราจรที่หนาแน่น ในทุกๆเช้าเพื่อออกไปทำงานเพื่อหาเงินไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็น เช่น บ้านที่อบอุ่น รถคันงาม และอื่นๆอีกมากมาย บางคนทำงานมาหลายปีแต่ก็ยังไม่สามารถมีสิ่งที่ตนเองต้องการได้ วันนี้ผมจะมาบอกความลับสุดยอดที่จะตอบโจทย์ชีวิตให้กับคุณ โดยที่ไม่ต้องเจอปัญหากับฝนตกสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย โดยการนั่งทำงานจากที่บ้านได้ แม้ฝนจะตก แดดจะออก รถจะติดก็ไม่เป็นปัญหา ผมจะไม่ขายอะไรให้กับคุณแม้แต่สักอย่างเดียว คุณจะได้เรียนรู้การสร้างการบริหารข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจ ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าธุรกิจนี้ วิธีการนี้ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณจะได้ค้นพบวิธีการสร้างธุรกิจที่มั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นระบบที่เรียบง่าย เป็นธรรมชาติไม่ซับซ้อน เป็นระบบที่ทุกคนเข้าถึงได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นของแนวคิดนี้ เป็นระบบที่ป้องกันความล้มเหลวให้กับทุกคน เป็นระบบที่รองรับผู้ที่เคยล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระบบที่ปลอดภัยไม่มีความเสี่ยง ความเสี่ยงอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นระบบที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระบบที่มั่นคงน่าเชื่อถือทุกคนให้การยอมรับ เป็นระบบที่สร้างและขยายองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคที่มั่นคง เป็นเส้นทางสู่ Passive Income ที่ชัดเจนที่สุด คุณได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับบริษัทอันดับต้นๆของเมืองไทย คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเหมือนที่เคยผ่านมา เริ่มวันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณมีรายได้ หกถึงเจ็ด หลักทุกๆเดือน วันนี้จึงอยากให้คุณได้มีโอกาสรู้ก่อน เข้าใจก่อน รวยก่อน เกษียณก่อน เรียนรู้ฟรี เพียงแค่กรอกข้อมูลชื่อและอีเมลของคุณในช่องด้านขวามือหรือข้างล่างนี้ ผมจะส่งวิดีโอและข้อมูลต่างๆไปให้คุณฟรี จากอีเมลที่คุณกรอกมาให้ครับ โอกาสดีๆมักมีแค่หนเดียว ขอให้คุณประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ